เนี่ย จะมาใส่ตัวนี้ครับ นี่ลมเข้าดีจังเลยเนี่ย เดี๋ยวรอดู ช่างกำลังทำอยู่ ถอดมาแล้ว กำลังล้าง ผมว่าสูตรนี้ดีนะ จะได้ จบปัญหาไปสักทีว่าคนไม่กลัวแบบลมไม่ผ่านเข้าโดนหม้อน้ำเนี่ย อันนี้โดนเต็มๆแน่นอน นะฮะ เนี่ย หม้อน้ำ เห็นไหม เดี๋ยวเราเจาะลมเข้าช่องนี้แหละ แล้วอัดขึ้นไปเลย ยังไงช่วยได้แน่นอน นะ ไม่ต้องกังวลแล้ว300มีสูตรแล้ว ทำดีด้วย ลองเข้ามาดูเขาได้นะครับ ในเฟซ เดี๋ยวผมทิ้งเฟซไว้ให้ อันนี้ราคารวมทำแล้วเท่าไหร่นะพี่
700ครับ
700 ราคาไม่แพงด้วยนะ แล้วทำให้ด้วย โอเคเลย ราคาดีมากเลย ผมเห็นพี่เข้ามาในเฟซสักระยะแล้วแหละนะครับ เลยตัดสินใจทำดีกว่า เพราะว่าผมชอบขึ้นเขาไง เพราะปกติรถผมวิ่งเองเนี่ย มันไม่เคยร้อนเกิน4ขีดนะ ขับแช่หมดปอกก็ไม่เกิน แต่เคยไปเกินอยู่ทีเดียว ขึ้นมา7ขีดเลย ขึ้นเขาภูทับเบิก เพราะเราซ้อน2แล้วก็มีสัมภาระด้วยไง มันชันแล้วก็เลยใช้กำลังเครื่องเยอะ ร้อน7ขีด อันนี้ก็เลยมาใส่ตัวนี้เพิ่ม คิดว่าเพิ่มสมรรถนะให้มันอะให้มันระบายความร้อนให้ได้มากขึ้นหน่อย มีช่องให้ลมเป่า
เจาะช่องให้ลมเข้าก็ดีกว่าครับ
ดีกว่าไม่มีอะเนาะ
มีลมเย็นเข้าบ้างดีกว่าไม่มีลมเข้าเลย
ด้วยงบเท่านี้แล้วได้มันงานประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูตอนงานเสร็จนะ ผมว่างานเขาดีมากเลยนะ
เราสนใจอยากเรียนหรืออยากจะทำในอนาคต
เนี่ยเหมือน เดี๋ยวเพื่อเพื่อนๆสั่งซื้อไปนะครับ
ขั้นตอนที่
ต่างจังหวัดนะเขาก็ส่งนะ
4 ลองเลือกเน็ตไอดอลที่ประสบความสำเร็จเพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือว่าคนที่เรียนคณะนี้ก็เจ๋งเหมือนกัน
เนี่ยก็กรีดประมาณเนี้ย แบบเนี้ย
มีความสามารถไม่แพ้ใครถ้าคนที่ประสบความสำเร็จคนนั้นเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยแล้วก็
ใช้คัตเตอร์กรีดเอาเลย
<laughs> พี่ว่าน้องๆอาจมีความหวังขึ้นมาเลยแหละครับ ขั้นตอนที่
วัดออกมาจากตรงนี้นี่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตัวช่วยสิครับน้องๆลองหาครูที่
จุดแรกนะ
ประมาณ 12 เซนครับ
เข้าใจเราช่วยพูดอีกทางหนึ่งขอคำ
12 เซน
อ๋อใช่ตรงนี้
ปรึกษาจากครูที่ปรึกษาหรือครู
ใช่ไหม
14
แนะแนวที่ช่วยพูดคุย
14 นะฮะ
14ครับ 14
กับพ่อแม่ก็ถือเป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจนะ
22
14 22 นะครับเผื่อใครสั่งซื้อ
ครับ เพราะความเป็นผู้ใหญ่ที่ใจพ่อแม่ของน้องๆน่าจะรับฟังและเข้าใจในคณะที่น้องๆเลือกเรียนได้
พี่เขาเอาไปทำเองนะต่างจังหวัดนะ
ไปสั่ง
มาก
ใคร
กัน
ขึ้น
อยู่กรุงเทพก็มาเหอะมาให้เขาทำดีกว่า
ที่ 6แสดงจุดยืนและความชอบ
สวนหลวงร9ซอย28 นะฮะ
เชื่อมั่นและยอมรับ เมื่อเราบอกเป้าหมายที่ชัดเจนไปแล้วก็อย่าลืมลงมือทำและแสดงออกให้พ่อแม่เห็นไปเลยว่าอยากเรียน
700บาทติดตั้งให้พร้อม ใกล้เสร็จแล้ว
นี่ครับเสร็จเลย
เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้รีวิวให้เพื่อนๆดูหน่อยเผื่อเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดนะ เนี่ยผมชอบร้านนี้นะตรงที่อะไรรู้ไหม ส่วนตัวเลยนะ น็อตเนี่ย น็อตเดิม Honda เลยนะครับเบิกศูนย์ Honda มาให้เลย ใส่แล้วมันคือรถมากเลยน็อตเดิมนะ ตัวด้านหลังนะครับกิ๊บล็อกด้านหลังนะครับ ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ทำเป็นเจาะเกลียวปล่อยเหมือนบางที่ที่อื่นเนาะเพราะว่าเกลียวปล่อยบางทีมันเอาไม่อยู่แต่นี่ก็คือเป็นกิ๊บล็อกอย่างนี้เลยก็เป็นกิ๊บของ Honda อีกเหมือนกัน นะอารมณ์คือเหมือนยังเดิมอยู่อะ แล้วจะบอกว่าลมมันเข้าทางเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ลมมันเข้าใต้ล่างอะ มันไม่ได้พัดทะลุออกไปเลยนะ เนี่ยมันไม่ได้พัดทะลุออกไปเลยเพราะมันมีตัวเนี้ยดักลมอยู่พอลมมันมาเข้างี้ปุ๊บมันตีขึ้นหม้อน้ำอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับ นะเพราะฉะนั้นโดนลมเต็มๆแน่นอนนะครับผม ยังไม่ได้ใช้แค่ดูก็รู้แล้วว่ามันโดนแน่ๆเพราะว่าลมมันเข้ามามันชนกับตรงเนี้ยเปรียบเป็นกำแพงอ่ะดันขึ้นทันทีนะฮะผมว่าน่าจะแก้ปัญหาเรื่องความร้อนได้ดีเลยนะฮะไม่ต้องไปเซ็งนะครับว่า350นะครับ นะเรา300ก็อัปเกรดรถตามได้นะครับนะ โอเค นะครับ ประกอบจะเสร็จแล้ว จริงๆทำจริงๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับ
ถ้าแบบไม่ได้มีรอลูกค้าหรืออะไรก็ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วถ้ามาที่เนี่ย
รอลูกค้าทำไฟ งานอยู่หน่อย
เนี่ยรื้อก็รื้อประมาณนี้ครับ นะ เดี๋ยวไงผมจะทำคลิป พรุ่งนี้พอดีมีพรุ่งนี้ออกทริปพอดีเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่องความร้อนนะ กับใต้เบาะว่าร้อนแล้วหายร้อนไหมอะไรเงี้ยนะ โอเค นะครับยังไงก็ ชอบใจก็นะมาทำกับเขาเนี่ยนะ700ถูกนะฮะแล้วงานละเอียดด้วย นะฮะยังไงก็เข้ามาดูผลงานการขายใน Facebook ของพี่เขาได้นะครับเดี๋ยวผมมาลงไว้ในท้ายคลิปนี้เลย นะฮะ นะราคานี้ไม่มีแล้วครับทำงานเนี้ยบอย่างเงี้ยไม่มีหรอกผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเขานะบอกไว้ก่อนนะ อันนี้ทำดีบอกต่อพี่น้องนะครับนะ โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ